สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตานะครับกนกข้างพิมพ์เล็กนะครับ มาแบ่งปันแนะนำพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยได้ทำคลิปเนาะ นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3พิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กที่ได้มาแนะนำแบ่งปันวันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เห็นไหมเท่ากับนิ้วชี้เลยนะครับนะ พอๆกับนิ้วชี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เหมาะทุกเพศทุกวัยนะครับ เด็กก็ห้อยได้เนาะนะครับ เด็กก็ห้อยได้ นะครับ เพราะว่าโดยที่องค์พระนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะออกในปี 35 นะครับ ออกที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับนะ นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับเนื้อใบลานทั้ง3องค์ ด้านหลังก็จะมีแบบเดียวเลยนะครับ หลังยันนะ มหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็จะเขียนคำว่างานผูกพันธสีมานะครับ ปี 2535 นะครับ ณ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ แล้วก็ชื่อเนาะหลวงปู่โต๊ะ นะครับ หลังยันนะนะครับ มหาเศรษฐีนั่นเอง นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับนะ ผู้ชายห้อยก็ได้นะครับ ผู้หญิงห้อยก็กำลังดีเลยนะครับ เด็กก็ห้อยได้นะครับนะ เพราะว่าด้วยที่ว่าขนาดของ องค์พระนะครับ เป็นพิมพ์เล็กเนาะ นี่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ปี 2535 นะ งานผูกพันธสีมานะครับ ด้านล่างรุ่นนี้มวลสารดีพิธีใหญ่เหมือนกันนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เสด็จพระราชดำเนินตัดลูกนิมิตด้วยนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปีพศนะครับ 2535 นะครับ หลังยันนะมวลสารเยอะมากนะครับ แล้วก็องค์เลี่ยมนะครับ ได้มาองค์หนึ่งเนาะนะครับ องค์นี้คือก็เลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ ได้มาทั้งแบบนี้เลยนะ ครับ พี่ๆท่านใดอยากเลี่ยมใหม่อยาก เลี่ยมใหม่นะครับ อยากได้เลี่ยมใหม่บอกน้องได้นะครับ เดี๋ยวน้องจัดการให้ เนาะ นะครับ นี่อันนี้เลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ เก่าๆเลย อ่ะเดี๋ยวผมมาส่ององค์นี้แล้วกัน องค์นี้อ่ะมวลสารจะเยอะนะครับ เห็นไหม ผงใบลานนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะ รุ่นนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3พิมพ์นะครับ เล็กกลางใหญ่นะครับ เป็นข้างกนกและดูมวลสารนะครับ ตรงนี้อ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นอัฐิของหลวงปู่หรือเปล่า นะครับ แต่ก็เป็นก้อนเลยนะครับ น่าจะมวลสารเนาะ นะครับ นิ้วมือนะครับเห็นไหม ข้างกนก นะครับนี่ตรงนี้อีก ก้อนหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นมวลสารหรือว่าอัฐิของหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับนะ นี่ เป็นพิมพ์เล็ก นะครับ พิมพ์เล็กพบเจอน้อยนะครับพิมพ์นี้ พิมพ์กนกข้างพิมพ์นี้ของวัดถ้ำพบเจอน้อยมากนะครับนะ พบเจอน้อยมากแล้วก็ฝังตะกรุดอีกนะครับรุ่นนี้จะมีฝังตะกรุดด้วยนะนี่ครับ จะเป็นตะกรุดแบบสอดเนาะนะครับนี่หลังยันนะมหาเศรษฐี แบบนี้เลยนะครับ เม็ดมวลสารก็ตามที่เคยบอกไปพี่นะครับ มวลสารเยอะ นะครับนี่งานผูกพันธสีมา แล้วก็ชื่อนะครับหลวงปู่โต๊ะเนาะปี ด้านล่าง2535นะครับ มวลสารจะกระจายทั่วทั้งองค์เลยนะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อวัดเนาะ นะครับวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ประมาณนี้พิมพ์เล็กนะครับเล็กๆนะ เล็กก็คือเล็กเลยแล้วก็รุ่นนี้จะมีตัวตัดด้วยนะครับ จะมีตัวตัดด้วย นี่เห็นไหม ตัดเป็นซี่เป็นซี่เลยมวลสารเป็นก้อนเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะเห็นไหม มวลสารเยอะมากเป็นเนื้อใบลานนะครับ เนื้อใบลานทั้ง4องค์เลยนะครับมีเข้มบ้างไม่เข้มบ้างเนาะ นะครับนี่ก็กระหนกคมๆนะครับสำหรับองค์นี้นี่เห็นไหม เป็นพิมพ์เล็กนะครับมีทั้งหมด3พิมพ์นะเล็กกลางใหญ่นะครับ แต่ก็เป็นพิมพ์ หน้าหลังนะครับหน้าหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมด้านหน้า ด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะเหมือนกันนะครับต่างกัน ที่ขนาดขององค์พระเท่านั้นเองนะครับ นะใหญ่ก็จะเป็นใหญ่แบบจัมโบ้เลยนะครับพิมพ์กลางก็จะเป็นกลางประมาณปลดหนี้นะครับ นี่องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็ก นะครับนี่องค์นี้ใบลานดำเลย ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อชอบ นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูทุกองค์แล้วกันเนาะ นะครับ นี่องค์นี้กระหนกคมๆเหมือนกัน นะครับลายกระหนกคมๆนิ้วมือเต็มๆนะครับ ไม่แพงพี่นะครับน้องแบ่งปันไม่แพงพาราอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ พาราอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเอง นะครับ ขอบตัดนะนี่ นะครับมวลสารเยอะ ตรงนี้ในเลี่ยมก็จะเป็นแบบได้เดิมคลาสสิกดีนะครับ นี่ เพื่อพี่ๆท่านใดชอบอยากได้เลี่ยมใหม่น้องจัดการให้ได้นะครับ น้องให้ช่างจัดการให้ได้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกัน สำหรับรุ่นนี้นะครับกระหนกข้างพิมพ์เล็กปี 2535 นะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับน้องแบ่งปันแล้วกันนะครับองค์ละ500 บาทเท่านั้นพี่ นะครับ500 บาทเท่านั้นองค์นี้น้องขอพิเศษแล้วกันนะครับน้องขออยู่ที่700 บาทเท่านั้นพี่ นะครับเพราะว่าด้วยที่ว่ามวลสารด้วยแหละนะครับนะ องค์นี้ขอ700แล้วกันนะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะ นี่องค์นี้มวลสารเป็นก้อนเลยนะครับเจอน้อยไปอีก นะครับ นะองค์เดียวนะครับองค์นี้น้องขอองค์นี้องค์เดียวนะครับ700และคือมวลสารตรงนี้เป็นก้อนสีขาวๆด้วยนะครับสีขาวแล้วก็ช่วงแขนนะครับเห็นไหมสีเหลืองๆ นะครับมวลสารเป็นก้อนแบบก้อนใหญ่เลยนะครับ700องค์เดียวนะครับนอกนั้นน้องขอองค์ละ500เท่านั้นนะครับนะแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ500เท่านั้นนะครับ ส่วนองค์นี้องค์เดียว700นะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ